สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งร้านที่เขาขายของอะค่ะ ก็สิขายเป็นพวกหมวกถุงมือเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวทางนี้ก็สิเป็นร้านไอติมค่ะ อันนี้ก็สิเป็นร้านช็อกโกแลตค่ะ นี่ก็สิเป็นร้านลูกอมแคนดี้ค่ะ ข้างในขนม โอ้ยเงือคนกินไอติมเด้ เครื่องประดับค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำเครื่องดื่มเนาะค่ะ กาแฟชาเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านของกินนะคะ อันนี้จะเป็นร้านของแบบว่าของเครื่องฝากนะคะแจกันพวกน้ำชาสิเนาะค่ะ หอมข้าวโพดปิ้งค่ะ คือบ้านเฮาเลยค่ะข้าวโพดไหม
Я местный.
Местный?
Часов вечера привозим вас сюда же.
นี่เลยค่ะคิดฮอดลูกสาวกับลูกชายเลยค่ะ เห็นลูกอมเหรอ เป็นตากินวะค่ะ โอ้ยนี่ค่ะสูงแห้งค่ะ บ่ทันได้สุดอยู่ค่ะ
Автобусная по Москве, по самым памятным местам города. Все самое.
แบตก็สิหมดแล้วค่ะ อากาศมันหนาวแล้วมันกินแบตเร็วค่ะ ของอ่านโทรศัพท์แฟนเปิดบ่ติดเลยค่ะ
С опытным экскурсоводом.
ของลุงก็จะน่าจะเหลือประมาณ20%ค่ะตอนนี้
Поедем к храму Христа Спасителя, поедем на Воробьевы горы, проедем по Новому Арбату, 50 километров по Москве, по самым памятным местам города.
อันนี้ถ้าเกิดยามคืนมาสิงามมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะค่ะเบิ่งในบอดไฟเนี่ยเดี๋ยวเขาสิเปิดไฟยามคืนเนาะค่ะ เบิ่งแน่ โอ้คลิปนี้เจอผู้บ่าวเล็กหน่อยแล้วค่ะเบิ่งแน่ตาฮักค่ะล่ะ ตาฮักค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิค่ะ แอบถ่ายรูปใส่เขาก่อน น่ารักมากเลยอ่ะ มาน้ำมันมาน้ำพีไส้ว่าเป็นยังไงเนาะค่ะ <laughs> เป็นไง อันนี้มันจะเป็นไฟนะคะ โอ้ยเสียดายเนาะค่ะบ่ได้ว่าย้ำขึ้น เดี๋ยวย้ำขึ้นเดี๋ยวส่วนอันแฟนมาแบบว่ามาย่างอีกรอบเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาให้เบิ่งอีกรอบ แบตสิหมดแล้วเดี๋ยวต้องหาแนวชาร์จกันค่ะ สิหาร้านนั่งแล้วก็ เช่าที่ชาร์จเขาแล้วค่ะเพราะว่าลืมเอาแนวชาร์จมาค่ะ ฝ่าวแห้งหลาย